วันนี้ผมก็นำทุกท่านมาชม X5 F15 นะครับ ติดตั้งจอ 12.3 นิ้วนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ LG Certified นะครับ โมเดล 2023 นะครับ จอเดิมเรานำออกนะครับ อันนี้ระบบเดิมของรถนะครับ ผมจะทำการรีวิวเร็วๆเลยนะครับ สลับโหมดมาที่หน้าใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็น ID8 แล้วนะครับ ID8 เห็นไหมฮะ เมนู GUI จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ แอปพลิเคชันนี่ มาตรฐานนะครับ Google Map นะครับYouTube Netflix นะครับ JOOX Spotify ดูทีวีออนไลน์ AIS Play นะครับ HBO Disney Hotstar นะครับ เราลงให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้มีอะไรอีก จะมีแดชบอร์ดที่ปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ จะเหมือนใน BMW รุ่นใหม่ๆ ที่อยู่ในปลายปี 2022 นะครับ ต้นปี 2023 เลยนะครับ กล้องเดิมโรงงานใช้งานได้ตามปกตินะครับ เข้าเกียร์ถอย นี่กล้องเดิมโรงงานครับ ขึ้นเกียร์เป็น D เป็น N เป็น P นะครับ ภาพก็ตัดกลับเข้ามาในสิ่งที่เราใช้งานอยู่นะครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเนี่ยผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ อันนี้ให้ชมกันดูก่อนว่าเป็นงานที่เรามาติดตั้งด้านนอกสถานที่กันนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ท่านลูกค้าซื้อรถเอาไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านลูกค้าก็จะสไลด์รถคันนี้กลับต่างจังหวัดเลยนะครับ ก็มีความประสงค์ให้เราออกมาติดตั้งกันก่อนที่จะส่งมอบรถนะครับ หากท่านใดต้องการงานติดตั้งแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 2DINTHAILAND นะครับ 0816326566 นะครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับ 2DINTHAILAND ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ